สวัสดีค่ะคุณผู้ชม IKKIMPIM เองนะคะ เอ๊ะทำไม IKKIMPIM สวยกว่าเดิม ไม่ใช่ค่ะ วันนี้เรามายึดช่องนะคะ IKKIMPIM ไปไหนอะฮัลโหลฮัลโหล IKKIMPIM มาแล้ว
วันนี้นะคะเรามีเพื่อนบ้านมาเห็นว่ากดกล้องลงมาสินะ
เออ ขวด
กุ้งกิ้งสไตล์ชนี่นะคะ ถ้าเกิดว่ารู้จักก็คือจะอยู่ใน
ดีค่ะ
channel ชื่อว่าอะไรนะคะคุณ
สไตล์ชนนี่ค่ะ
อืมเป็นเพื่อนเดียนเอง
ทิ้งไว้นะสไตล์ชนเออ
อยู่ใกล้บ้านวันนี้ก็มาสิงสถิตนอนอยู่ห้องดิฉัน ไม่รู้ผัวทิ้งหรืออะไร <laughs> วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะคุณ
วันนี้เราจะมาเปิดของเป็น unboxing กันนะคะเป็นของขวัญปีใหม่ที่ทางแบรนด์เนี่ยส่งมาให้
อืม อืม
คุณ IKKIM เยอะมากๆ
เยอะมากเลยนะคะ อาจจะมีส่วนหนึ่งที่ไม่ได้ให้ดู เพราะว่ามันอาจจะเยอะแล้วคลิปมันจะยาวเกินไปก็ก็ไว้ก่อนละกันนะคะ แบรนด์ก็อย่าเพิ่งน้อยใจ โอเค เดี๋ยวเราจะ move ของตรงนี้ออกนะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าสิ่งอัปเดตอะไรใหม่ๆที่ทางแบรนด์ส่งมาให้มีอะไรบ้างไปดูกันเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่สไตล์ชนี่กับกุ้งกิ้งแล้วนะคะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่สไตล์ชนนี่กับกุ้งกิ้งแล้วนะคะ
เราจะเอาสิ่งแรกที่มีความเยอะแยะลำใหญ่อลังการแล้วก็ตกอยู่ตลอดเวลามาให้ดูก่อนนะคะ
เออ ยิ่งใหญ่มากๆเลย
ก็คือสิ่งนี้เลยนี่อันนี้เลยนะคะก็เป็นเซตลิปสติกจาก Maybelline นั่นเองนะคะ
ยิ่งใหญ่อลังการมาก
แล้วคืออันนี้ทำไมแกไม่ใส่ให้มันถูกด้านวะ
มันกลับตาลปัตรหลายรอบอะแก พี
อันนี้เขามีแถมการ์ดมาให้นี่
ปีนี้เราจะอ้วนไปด้วยกัน Happy New Year พี เอส บอกผู้ให้ช่วยกันทำมาหากินต่อไปนะ เออ Love จาก Maybelline Thailand เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ
พี่ปุ้มแน่พี่ปุ้มแน่เลยเป็นคนเขียนเนี่ยน่ารักจริงๆขอบคุณ
โอ้ จริงๆอลังการมากๆเลยนะคะ
Maybelline มากๆเลยนะคะ รักมากจะใช้ให้ครบทุกสีโอย
โอ้ make it blend
เดี๋ยวเอาไว้
make it bold
ไว้มาสวอตเล่นกันทีหลังแล้วทีละสีสักคลิปหนึ่งไหมเดี๋ยวมาโหวตสิ่งที่ชอบไหมว่าฉันชอบอะไรมากที่สุดดีไหม
ได้ ใช่ ใช่ให้โหวตตอนท้าย
เออ
เออเป็น
เซนซัน
เออมันเกี่ยวกับสุขภาพผมนะคะ Hair Retention System โอ้เป็นเซตอย่างนี้มา
เออ
จริงๆกระดึงกระดิ่ง
มีเทสเอาไว้เติมความชุ่มชื้นให้กับผม
ให้ใช่ ทำให้ผมหนาขึ้นแล้วก็ทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึกอีวะ
อีกเหรอ
อีวะเออ
เออ เพียววีวีนั่นเองนะคะ
เพียววีวี เออ
เพียววีวีก็เป็น cleansing ที่ถูกและดีหนึ่งตัวนะคะ
ใช่
มีแต่คนชอบนะพิมเคยเอามาแจกตอนช่วงงานวันเกิดนะ จี อาร์ Cosmetics
หรือว่า Golden Rose นั่นเองนะคะนางมาเอ้อ
รักสุดแล วคือรักด้วยความที่ของเขาถูกและเขาดีใครที่ติดตามก็จะรู้กันอยู่แล้วว่าพิมจะชอบแชร์แบรนด์นี้ตลอดอะไรเงี้ย
อืม Golden Rose
เออประมาณนั้น
ดิฉันก็ไปสอยตามนางเลยทีเดียวเออ
ของเขาดีของเขาดีถูกและดีจริงๆนะคะ
เลิกส่งให้คิมพิมแล้วส่งให้ชไตชนนี่แทนนะคะยังไม่จบกับแบรนด์ Golden Rose โอ้ มากับการสวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ คุณ IKKIMPIM อุ้ยมันมากล่องใหญ่บรรลุธมมีหลากสิ่งมากมายก่ายกองนะคะ
โอ้แล้ว
มีเอ่อ concealer corrector หลากหลายสีอลอนดูหลอนดู อุ้ย conceal and correct คือมาแบบยิ่งใหญ่บรรทัดไทยมากนะคะ แล้วก็ลิปสติก Creamy Blush Stick
อ๋อ blush stick
อ๋อ ฉันเห็นเธอใช้อยู่สวยงามอลังการกันไปเลยทีเดียวนะ
เออ
อืม
อ่านอ่านหน่อยอ่านหน่อยทำไมท่าเยอะจังวะ
อัญเชิญเทพบนสวรรค์ทุกชั้นฟ้า ประสิทธิ์
ประสิทธิ์สถาพรไทยให้สุขสีขอให้ชาวร้อยฝันทุกท่านมีสุขเกษมเปรมปรีทุกวี่วัน <laughs> สรรพโศกโรคร้ายให้หายหมด เกียรติยศพร้อมพงประดานขวัญ เกียรติศักดิ์เพิ่มพูนเสริมชีวัน สุขสุขสันต์วันดีปีใหม่เธอ
มาเล็กๆจิ๋วๆนะคะ อันนี้พอน่ารักกับนี่เลยตะเดเปดเร่ Fresh Drop นะคะ ที่มีวางขายที่ Eveandboy อันนี้ตะเด
อือหือ
Absolute New York New York
Velvet Lippy ลิปจิ้มจุ่มส่งตรงจากนิวยอร์กแกแกชอบทาปากสีชัดแจ่มๆชัดๆสิ
เจมสีเจมเจมเว
เบอร์สิบ
เว
เบอร์สิบ
เว
เบอร์สิบ
อย่างอันนี้
มันเหมือนกล่องขนมเลยอะ
ตะดามสวยงามมาก ยังไม่ได้อ่านเลยว่าของแบรนด์อะไรนะแต่ว่า
คุณพิมพ์ IKKIMPIM Happy New Year สองศูนย์ของมาริซาคริสเอ
คิสอ๋อมาริซาคิ
อคริสเออไม่ใช่คริสนะฉันรอเรือรอลิงมาเต็มเลยวะ
สเออ เออ สวยงามมากนางมาเป็นอะไรอ่ะ แกะอะไรจริงจังเบอร์นั้นนะ All Day Matte Lip Color Mini Box Set Limited Edition นะคะ อ๋อ เป็น lip matte ช่วงนี้ โอ้โหเขาก็ออก lip matte กันมาแบบสุดฤทธิ์สุดเดี่ยงสุดฤทธิ์สุดเหวี่ยงมากเลยนะคะโอ้
อืมทุกแบรนด์ต้องมีเนาะ lip matte อะเนาะ
เอ อ Beauty Cottage
อะไรนะอะไร
เออ อันนี้เป็น hand cream นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำหอมอะไรสักอย่างอ่ะ อ๋อ เป็นน้ำหอมจริงๆ
น้ำดมหน่อยดิ Beauty Cottage เนาะเขาจะชอบมีอะไรมุ้งมิ้งกระมุ้งกระมิ้งแบบเนี้ย
ใช่ โอ้ยนะคะ เป็นน้ำหอมแบบ
เฮ้ย
อันเล็กจิ๋ว
กินดีว่ะ
ลายของ Victorian Romance เนี่ยนางจะออกมาเป็นลายแบบน้ำหอม แบบน้ำหอมจ๋าเลยนะคะ มันจะเป็นลายของเขาว่าจะจะมีแบบทั้งสบู่ ทั้งแบบ
คือที
เออ มีเพน
จะกลิ่นแบบหวานหวานแต่ปนความเซ็กซี่เย้ายวนละมุนละมุนนิดนึงทาก่อนนอนเนี่ยโอเคทาก่อนนอนแบบเฮ้ยเซ็กซี่อะแก
อืม อ๋อแล้วมันจะมีอีตัวกระปุกที่เป็นน้ำหอมแบบครีมมาแก
แกดูอันนี้ก่อน เออ
ซึ่งฉันไม่ค่อยเห็น แล้วฉันก็มีอีตัวเนี้ยแบบเอาไว้ใส่กระเป๋าแล้วเวลาแบบมันพกง่ายแล้วไม่กลัวแตกไงถูๆระหว่างวัน
เออ
รอด
เป็นบ้าแวะไปเอาโค้กมา
มากันที่แบรนด์ต่อไปนะคะ เป็นอันนี้เลย Sentio by Beauty Buffet นะคะ โอ้ อันนี้เป็นเซต hand cream
มึงทำงั้นนะ แกต้องเบาๆมือกว่านี้นะถ้าแกอยู่สตูดิโอฉันแกจะมาทำของของฉันแตกไม่ได้
เออ เอาไม่ได้มีกลิ่นด้วยกันเนาะ เออ
เหมือนพวกขายมังคุดโลยี่สิบ
Charming and elegant cutie and lovely แล้ว
เดี๋ยวแกเลือกว่าแกชอบกลิ่นไหนนะเดี๋ยวฉันเลือกว่าฉันชอบกลิ่นไหน
แกไปเอาข้างล่างมาสิ
แล้วแล้วมาดูดิว่าเราชอบเรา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 ใจตรงกันป่ะ
แกแกไปเอาข้างล่าง
ฉันทายว่าแกชอบกลิ่นไหนแกทายว่าฉันชอบ
แกเอาข้างบนข้างล่างมาก่อนเออเออเออ
เออ วุ่นวายว่ะมันเหมือนมันกลิ่นมันคล้ายๆกันหมดเลยว่ะ มาแกะให้มาอ่ะสองอันนี้แกะแล้วไว้แล้วเป็นก็อย่างนี้แหละ
อืม คลิปนี้ต้องเป็นคลิปที่สนุกแต่ค่อนข้างจะยาวเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมต้องแบบว่ามีสติมีความจดจ่อกันนิดนึงนะคะอดทนนิดนึง
หายต้องเอาฟันกัดแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ทำไมนี้มันแกะไม่ออกแก แกมันคล้ายกันหมดเลยว่ะงงอ่ะ
ฉันแยกออกนะแต่ฉันก็เดาไม่ออกว่าแกจะชอบอันไหน
แกไม่มีทางรู้ใจฉันหรอก
อ่ะเหลืออีกอันร่อนแกจะรู้ไหมว่าฉันชอบอันไหน
เออไม่รู้หรอกไม่ใช่ผัวแก
เฮ้ย
อืมอืมอืมให้กูหน่อย เข้าปากแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอออุ้ยอุ้ย
เฮียงงว่ะ
ได้แล้วสิ
กาแฟจะถ้วยไหมจ๊ะ คนคนขายน้ำหอมบอกกาแฟจะถ้วยไหมจ๊ะหนู เมาอ่ะ กูเมาอ่ะ มันเยอะไปอ่ะแกชอบสีเหลือง ใช่ปะ
ฉันว่าแกชอบสีม่วง
ฉันชอบสีเหลืองฉันก็เลยทาสีเหลือง
ฉันชอบสีม่วง ฉันชอบสีม่วง
ฉันชอบสีเหลืองฉันก็เลยคิดว่าแก
ฉันชอบสีม่วงฉันก็เลยทายเหมือนกัน
เป็นคนบ้า
เออเขียวกับม่วงเออ
จบแล้วไม่ใช่เพื่อนกันป่าแย่
เล็กๆอะไรเนี่ยทำไมมันมาอู้ มาจิ๋วจุ๋มจิ๋ม
ทัน
ใช่แบรนด์ทันนะคะ Time to refresh uplift and mind promote sense of well-being โอ้ฉันว่าเอาไว้ดมเวลาแบบเครียดๆแน่เลยว่ะเออชอบทามนะฉันก็ หุย
ดีปะ อืมกลิ่นแบบสมุนไพร
แกมันเอาไว้ดม
กลิ่นธรรมชาติกลิ่นแบบยาดมกลิ่นตะไคร้
มันเอาไว้ดมแก้เครียดคุณผู้ชม
แล้วมันเป็นจมูกแหลมๆอย่างนี้ก็คือยัดเข้าไปในจมูก
ใช่แบบเอาไว้นวดนวดอย่างนี้ปะ
นี่ปะ
Lift uplift the mind and promote general sense of well-being เออเนี่ยอู้ฟินโอ้ฟิน
นี่ไง
เท่าไหร่อ่ะ อุ้ยแกมันดี
ไหนมานี่มานี่หัวคิ้วหัวคิ้วหน่อย
ชอบมาก แกมันมันดีมากแกลองดิ
เมื่อกี้ฉันเอาไปแหย่จมูกแบบนี้นะ ไอ้นี่ก็มามาใส่หน้าแก
หรอโอ้
เออ
ถึงสวรรค์ชั้นเจ็ดอ่ะ ขึ้นเถอะขึ้นจีนนะกะลี
กรรไกรขายผ้าไหมขายกรรไกรสองบาทห้าสิบห้าสิบสองบาทหนึ่งใบ กรรไกร
อันต่อไป
จากแบรนด์ L'Oreal นะคะเป็นเอ่อ Set Infallible นี่เลยชาดำเป็นรองพื้นนะคะกับแป้ง คือตัวเนี้ยในเมืองนอกอ่ะเขาบอกว่ามันดีมากเลยนะแก ล่ำลือกันสุดฤทธิ์สุดเดชแล้วก็มีแป้งด้วยนะคะ
ฉันไม่เคยใช้ว่ะ
ฉันก็ไม่เคยใช้เหมือนนางจะเพิ่งเข้ามาละมั้งก็ไม่เหนียว เกลี่ยง่าย แกมันปกปิดด้วยนะ
โอ้ถ้าคนผิวแห้งนะ ทาจบเลยไม่ต้องลงแป้งก็ได้เพราะว่า finish ไม่ได้มัน
เออไม่ต้องลงแป้ง
แล้วก็มีความรู้สึกว่าออกไปทาง
อืม
matte ฉันว่ามันให้ความยืดหยุ่นผิวนิดนึง
เออเอออุ้ยแก
ดุกดิกดุกดิกมันเห่าอะไรไม่รู้ใช่ไหม
มันแบบมาพร้อมกับช่อดอกไม้ ในมือของฉันนั้นมีดอกไม้
แต่ฉันไม่รู้จะไปให้ใคร
เออนี่
เพราะว่าฉันไม่มีดอกไม้มันไม่มีใคร
เอ อ IKKIMPIM นี
โอ้ว้าวอุ้ยตายอุ้ยตายอุ้ยตายว้าย
่ มากับลูกของนางนะคะสวยงามเออเออมันอุ้ยดีสวยงามอ่ะจะตั้งไว้ตรงนี้เขาบอกว่านะ Happy New Year นี่
แบรนด์อะไรวะ
for you too
อ๋อ for you too for you too
Happy New Year นะคะ Get more sleep, drink more water, get more exercise, explore more, relax more, just try your best นะคะ ตั้งไว้ตรงนี้นะให้มาหลายสิ่งนะคะ มี blush mascara
แกเอาดอกไม้สีขาวมาวางตรงนี้เหมือนกูตายไปแล้วอะแล้วก็แบบอ๋อวันนี้มาเยี่ยมหลุมศพอีกคิมพิม
ใช่ด้วย
อันนี้มาวางอย่างเงี้ยเมื่อกี้
โอ๊ยตายแล้ว
คือกูตายไปแล้วอะไรอย่างงี้
แต่รูปสวยจริงเลยจริงนะจ๊ะ
เขาก็เลือกรูปที่ฉันสวยมาดีเลยอะ
เออ เออ แปะ blush นะคะดินสอเขียนคิ้ว แล้วก็อ่ะ lip matte ปะที่นางเพิ่งออกใหม่ของ โฟร์ ยู ทู นะคะ น่าจะใช่นะ harder kiss me harder จูบแบบดู kiss me harder จูบแบบดู
จูบแบบดุ
เออสีขาว
นีเวีย
จุ่มจิ้มกระปุงกระปิงเออนีเวีย
เขามีดอกไม้มาให้แต่ว่าอันนี้รู้สึกจะเก่าแล้วเพราะว่าฉันทิ้งไว้หลายวันไปหน่อยกว่าจะรวมของมาได้
เออก็เลย เออเหนียวเลย
ขอให้คุณพิมพ์สุขสดชื่นสมหวังตลอดทั้งปีและตลอดไปนะคะ Happy New Year จากแก้ว พี อาร์
เย้นะคะ
เอ๊ะมีรูปมีรูป
อ๋อ
ทีมงานนีเวียอยู่ตรงนี้ด้วย
เออมีเรื่องที่น่ารักอยู่เป็นกล่องของขวัญแต่โฟมตัวนี้ฉันชอบมาก favorite ของปีที่แล้วไปแล้วนะคะ นี่เป็น Nivea Mud Foam เป็นสูตรที่แบบว่าล้างทำความสะอาดเครื่องสำอางแบบล้างหน้าได้หมดจด แต่ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ได้เช็ดก่อนนะ ก็คือเช็ดด้วย cleansing water แล้วก็เวลาเราทำความสะอาดตัวเนี้ยมันก็เหมือนแบบมันสะอาดขึ้นแล้วเวลาใช้นะแกมันเย็นสดชื่น มันเหมือนมันมีเมนทอลมาเป็นกล่องปริศนาลึกลับนะคะ เรามาเปิดดูกันสิว่าข้างในเป็นของแบรนด์อะไร แกไม่ให้ความร่วมมือกับฉันเลยว่ะอ่าแล้วจะเป็นเป็นแบรนด์
แกก็อย่างไงหน้ามันไปดี
พี ซี โอ อะไรสักอย่าง
พีซีโอซ่าฉันเห็นเขียนอยู่เมื่อกี้นี้
เออ Preciosa Pre Pricosa แก
เอาเหรอ ของเกาหลีของเกาหลี
นะคะ เออเออ made in Korea ก็เป็นดินสอเขียนคิ้วมาสองแบรนด์นะคะ
ก็น่าสนใจ
thank you
ขอบคุณมากเลยค่ะ
แก
ขอบคุณมากเลยค่ะคุณกุ้งกิ้ง
ยินดี
ขอบคุณมากเลยค่ะ
มาเป็นกล่องมาเป็นกล่องนะจ๊ะ
เอาจริงป่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ไม่รู้ว่าอันไหนเป็นของขวัญปีใหม่หรือว่าของที่มันยังค้างอยู่ฉันไม่ได้หยิบ
ก็ไม่เป็นไรเราก็รวมถือว่ารวมๆมาด้วยกันอ๋ออันนี้มาจากแบรนด์ Passion Wheel เออ
ฉันวิวส่วนใหญ่จะเป็นลิปสติกเนาะที่ว่าเขาดังๆ
เออ
แล้วก็มีพวกครีมบลัชอะไรเงี้ยที่เขาดีๆอยู่ ฉันอยากรู้ก่อน ฉันจะเอาโบชัวมาอ่าน
เออ
อุ้ยแก แก แก เป็น limited edition
เออ Are you ready for the holiday? Your destination are here. Keep calm and blush on นะคะ โอ้ packaging น่ารักมาก เป็นแบบเหมือนแผนที่โลกนะคะ palette เหมือนให้ ดี ไอ วาย blush ได้เอง คือให้เอาไอ้ตัวเนี้ยถอดแล้วมาใส่
โอ้อะลองใส่
เออ คือแบบว่าอยากจะไปเที่ยวที่ไหน แล้วอยากจะพก blush อะไรไปก็ใส่นะ
เฮ้ย ไอเดียเก๋ว่ะ
เออมุยแก
อลังว่ะ
เออ มันคืออลังการมาก
โอ้
แกมันเหมือนแบบยานอวกาศหรืออะไร something ว่ะ
ลิปสติกอยู่แล้ว
มันมีความกิ๊บเก๋ของ packaging
ฉันว่าเขาไฮโซหรูหราขึ้นนะเนี่ย ว้าย ว้าย อีนางนี่เนี่ยชอบทำลายข้าวของว่ะ
เอาใหม่นะ มันจะมีปุ่มๆตรงนี้นะคะ แล้วก็เราก็กดขึ้นมาแล้วกัน กดลงไปเดี๋ยวจะร่วงปึ๊บ นี่มันจะโผล่ขึ้นมา แล้วเราก็ดึงออกมาจ้า สวยแบบนี้เนี่ย Passion Wheel
เออเขาทำไฮโซหรูหราขึ้นจริงอะแก
อุ้ยเธอ เขาสลักชื่อเธอด้วย
จริงเหรอ
IKKIMPIM อยู่ตรงนี้นะคะ ไม่รู้จะเห็นกันหรือเปล่าตรงนี้เขียนว่าอีคิม
แกแกฉันทำพังว่ะ แกแกฉันทำพังมันตกลงมันใช้ยังไง แกแกฉันทำพัง
เอาใหม่เอาใหม่
เออเออฉันทำพังไปแล้ววะ
โอ้ไม่ไม่ได้อยู่ อันนี้เสียบลงไปแล้วก็ดึงนี่อ่ะ
ดึงยังไง
อืม เออนี่
อ๋อแก
ของความเข้าใจ
ก็ ก็ก็สลักชื่อฉันอีกทีเว้ย
สีสวยมากเลยแกดูดี เป็นโทนแบบที่เขากำลังฮิต
แกก็สลักชื่อฉันนะ
อ่ะอ่ะเออ
เออ นะนะ
ดีใจอ่ะ
เป็นโทนแบบออกส้ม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 อีกอีกแต่ช่วงนี้กำลังฮิตลิลลี่เมแม็กอะไรอย่างเงี้ย
เออส้มส้มอีก
เออสวยว่ะสวยสวยโอ้ใจเย็นแม่ใจเย็นแม่
ทำไมน่ารักอย่างเงี้ยเหมือนลังโคมที่สลักชื่อคิมพิม
เออ
ตายไปเลย
ตายไปแล้วสวยมากแกสวยมาก
สวยมากเลย
เดี๋ยวดูดิ
สวยแกสวย
สวยมาก โอ้ตายแล้ว Touching View ค่ะส่งมาให้เล่นนะคะ สวยมาก สวยจริง เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหมเปลี่ยนสีป่ะ
เออใจเย็นใจเย็นๆลูกใจเย็นๆลูกมิสเต calm down
หมาเอาแหละหมาได้ยิน
เออแกมันสวยมากจริงๆอ่ะ
สวยมากเลยแก
สวยทุกสีมากเลยฉันไม่น่ะ
Maybelline แน่นอนอ่ะมาอีกแล้วอ่ะ
Maybelline โอ้โห
Maybelline นี่อันนี้น่าจะส่ง ส่งมา
แกมัน
ตอนไหนไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้นี่มันแอบแตกอุ้ยแกมันสวยมากมันสวยมากนะคะ
แกระวังนะแกระวังมันจะร่วงลงมา นิวยอร์กเองนิวยอร์ก
กล่องแบบเวอร์วีมาก อันนี้อะไรอ่ะ
คนสวย
อื
Happy New Year สองศูนย์หนึ่งเจ็ด
ม
นะคะอ่ะทำไม Happy มาบ่อยจังเลย Maybelline
เขามี product หลายตัว
อ๋อ
อุ้ยอ่าก็จะมีพวก บี บี ครีมนะคะ แล้วก็พวกรองพื้นต่างๆของนาง Mineral บี บี
อันนี้น่าสนใจ
One Day Perfect อะไรต่างๆเออ
อันนี้เป็นมาสคาร่า
อุ้ยไม่เคยเห็นเลยตัวนี้
อันนี้ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
อู้น่าสนใจ
อันนี้ใช้แล้วเป็นยังไง ใครเคยใช้บ้างบอกหน่อยนะคะ
ฉันว่าเพิ่งมาใหม่แน่นอน
มาสคาร่าตัวนี้น่าจะดี เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วมาสคาร่าของ
น่าจะดี
Maybelline คือดีหมด
ดีหมดใช่
อืม
โอ้ยเธอ ขอบคุณอีกครั้งนะคะกับแบรนด์ Maybelline อ๋อนี่น่ารักแต่เรายังไม่ได้แกะเลยห่อมาน่ารักมากนะคะ
ฉันรู้กูต้าแม็กซ์
ใช่ กลูต้าแม
ฉันเค็ย
ก
review เอาไว้หนึ่งคลิปแบบจัดแน่นจัดเต็ม
เออ
เพราะว่ามันเป็นเป็นกูต้าที่ดีมากแล้วก็หาซื้อง่ายตามเซเว่นตามวัตสันกินแล้วผิวก็จะดีมีความเนียนนุ่มมากยิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ
เออ อ่ะ
ถ้าเกิดว่ามันอุ๊ยแพ็กเกจใหญ่ขึ้นเนาะ
อ๋อ มาทั้งแบบซองและแบบกล่องนะคะ โอ้โห มากันแบบอัดแน่นสุด ใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆนะ
มีความโพสท่า
เออ จะเล่นเนี่ย นี่เป็นแบบซอง
ซองใหญ่ขึ้น
ซึ่ง
ซองใหญ่บรรจุ สามสิบเมตร
สามสิบแคปซูลนะคะ อันนี้ เออ แล้วในเซเว่นนี่มันบรรจุเท่าไหร่
ในเซเว่นเขาจะขายเป็นซองเล็ก ซองเล็กก็จะมันเจ็ดเม็ดหรืออะไรเนี่ยแหละ
ในกล่องเนี่ย เออ ที่เขาขายตามเซเว่นเนี่ยมั้งเจ็ดแคปซูลต่อซอง
เออ เออเจ็ดเม็ด
แล้วตอนนี้มีกล่องใหญ่แล้วเป็น สามสิบ แคปซูล
เออแคปซูลเอาไปแจกแฟนเพจดีกว่า
เออเคี้ยวเคี้ยวกลืนได้ไหม
กินเยอะขนาดนี้ไม่ไหว ยังไงก็เสียเสีย
โอ้ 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 โอ้โอ้
เรนไวเรนไว
Red and White อุ้ยมากับกระต่ายน้อย
กระต่ายน้อยกรอยใจ
แก มันมาเป็นแบบแพ็กเกจแบบ
น่ารักอ่ะ
กระต่าย น้องกระต่ายแบบนี้นะคะ โอ้
กระต่ายน้อยกรอยใจ
ย แปรงนั่นเอง ขนนุ่มไหมแก
ใช้ได้อยู่นะแก
อุ้ย เออเออเออ มันมาด้วยกัน เออ นุ่มอยู่นะ
น้องกระต่ายน้อยกรอยใจ
กระต่ายนะกรอยใจ
อุ้ยฉันชอบอันนี้ รู้ไหมทำไม อันเล็กๆเรียวๆเนี่ย ฉันเอามาทำคอนซีลเลอร์
อืม เอออุ๊ยราคาไม่แพงด้วยนะคะ
หางคิ้วอะ
สองร้อยกว่าบาท ร้อยกว่าบาท สองร้อยกว่าบาทเองอะแกเว้นว่าเป็นแบรนด์ที่ถูกและดีมาก
คิ้วมากเล็กอะ
รู้ได้ไงว่าชอบไก่ ฉันชอบไก่แก
อันนี้ก็มาจากแบรนด์ Verina นะคะก็
ไก่
Happy Chinese New Year ปี สองพัน อีได้แกเตะแกมันไม่ชอบแก มันไม่ชอบ มันชอบฉัน
อาหารเสริมมาให้
แกพูดไปฉันถือ
เป็นมาร์คแบบ tomato and grapefruit นะคะ มันก็จะมีพวกวิตามินซีอะไรต่างๆ เป็นมา citrus mix นะคะ ก็เป็นพวกอาหารเสริมพวกวิตามินซีอ่ะ น่าจะช่วยเรื่องผิวอะไรอย่างงี้มั้ง เป็นมาร์คนะคะ Envy by Verina เป็นแบบ aloe vera กับ snail เป็นแบบว่ามี
เออจัดว่าโหดนะถ้าเอาสองตัวนี้มารวมกัน snail ก็ช่วยเรื่องความชุ่มชื้น
เออ ใช่ใช่
anti aging ไอเอ่ออะโลเวล่าก็ช่วยเรื่องแบบผิวแห้ง
เออ อืม
ปลอบประโลมผิวผิวที่ไหม้นู่นไหม้นี่มาอย่างเงี้ยเออก็ต้องไปลองใช้ดูแพ็กเกจเขาน่ารักดีนะ
เออ เออ ใช่
ฉันชอบเนาะแพ็กเกจสองอันดูดิดูสวย
เออนางผลิตมาร์คออกมาด้วยน่าสนใจ น่าสนใจ ก็ขอบคุณวอลีน่านะคะ กับน้อง
ไก่มีกระดุกดิกไว้ หน้าตาตลกเออ
โอ้ยลูกโอ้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 
อันนี้ฉันเห็นอยู่สักพักแล้วแต่ว่าฉันยังไม่ได้ลุยนะและฉันเพิ่งรู้วันนี้แหละว่ามันคือคุกกี้
เออ มันคือคุกกี้ Hello Kitty แก Playcom เป็นแบรนด์อะไรเหรอ
แกะ แกะกินซะเลย
สวัสดีปีใหม่นะคะ เขาทำเสียงแบบนี้เปล่าฉันก็ไม่รู้
เขาไม่ได้ทำอย่างนั้นหรอกนะ
<laughs> ปีนี้ ส้ม พี่ส้ม
โอ้ยหอมมากเลยอ่ะขอหน่อย
เป็นเป็นกาแฟเหรอ อืม เออ หาขนมน่ารักน่ารักจากญี่ปุ่นมาเป็นของขวัญปีใหม่หวังว่าจะถูกใจนะคะ ขอให้คุณพี่มีความสุขสุขภาพแข็งแรงสวยและร่ำรวยมากๆแบบนี้ตลอดปี ขอบพระคุณที่สนับสนุนส้มและน้องเพคอมมาด้วยดีตลอดค่ะ
ทำไมพักนี้ส่งอะไรอร่อยๆมาเต็มไปหมด
อืม อื
อื
ม
ม
อืม
อืมอืม
อืม อืม อืมอืมอืมไม่ต้องลดไม่ต้องลดไม่ต้องลดแล้วนะคะความอ้วน
อืม
Daily Bites นะคะ
จริงๆอ่ะ
กาโนล่า
เพื่อนฉันอ่ะ ชื่อแซค
อืม
นางทำอันนี้แหละงานอยู่แล้วก็นี่ก็อยากกิน
เออ
นี่ก็เลยแบบขอ ไม่ได้ไม่เขาไม่ได้อยากจะส่งมาให้หรอกนี่ขอ
เออ
บอกว่าเฮ้ยอยากลองอ่ะมันดูแบบลดความอ้วนก็เลยซื้อนี่ก็เลยขอเขามากินก็เลยแบบถือว่าเออส่งมาปีใหม่ถือเป็นของขวัญปีใหม่ละกันอะไรอย่างงี้เออ
เออ ได้ อ่า
ขอเองแหละ
เออ ขอเองใช่ไหมเออ
เออ
เขาไม่ได้ให้นะ ขอมา นี่เป็นกล่องแบบเป็นคริสต์มาสด้วยนะคะเออ
ส่งมาซะอันใหญ่เลยอืมซูเปอร์มัมซูเปอร์มัม
ซูเปอร์มั มนะคะ อ๋อ มาแบบ
เออน่ารักดี
เออ มีฟองน้ำ เป็นฟองน้ำรุ่นใหม่ ตรงใหม่นะคะที่เขาทำ ฉันลองสัมผัสแล้ว มันก็นิ่มดีนะ
ไม่ค่อยจะมีผลิตภัณฑ์ของซูเปอร์มัมเท่าไหร่นี่ก็ถือว่าเป็นเป็นเซตแรกเลยนะแรกๆเลยนะที่เขาส่งมาเออ
อ่า หรอ เออเออ
ไม่ค่อยไม่ค่อยมีนะแต่ครั้งที่แล้วที่ไปงานมาแล้วเออได้ได้ลิปมาอะไรเงี้ยเออ
ไม่น่าหรอก อื ม เออลิปฉันลืมแกะออกมาใช้เลย
แกแกฉันแกะไม่ออก
เซตแปรงขนาดพกพานะคะ
เออน่ารักน่ารัก
น่ารัก ฉันก็มีเซตนี้แต่ว่าเป็นสีชมพูเข้มแล้วเหมือนรอบนี้เหมือนนางทำเป็นก้านพาสเทลออกมาแบบ เออ อันนี้เป็นที่ล้างแปรงนี่ packaging เป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็แกะออกมา นี่มันเป็นซิลิโคนสำหรับแบบเหมือนเราทำความสะอาดแปรงไง
อ๋อคล้ายๆของซิกมาสมัยก่อนที่เขาจะมี
เนี่ยเออ ใช่ แผ่นใหญ่ๆเออแต่อันนี้แบบใช้สอดอย่างเดียวเออแล้วก็แบบแต่ที่น่าสนใจมากกว่านั้นคือเขามาพร้อมกับป๊อปคอร์นสี่รสด้วยกันนะคะมีช็อกโกแลตอมอร์โอ้นางแกะเลยค่ะช็อกโกแลต
ถาด ล้างแปรงเฮ้ย ดีไซน์ดีนะดีไซน์ดีนะ บาดอฟฟี่
Ultimate Chocolate นะคะ caramel macchiato
เฮ้ยอร่อยมากเลยอ่ะ
แล้วก็อันนี้เป็นบานอฟฟี่เป็นกล้วยเหรอ
ด้วย
อืม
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 อร่อยมากเลย
อืม
อร่อยมากเลย
ดูดิอ๋อแล้วมีกล่องนี้กล่องหนึ่งนะคะที่มา แก้วน้ำอืม
เอาแก้วน้ำเหรอ เฮ้ยอร่อยมากเลยท่านผู้ชม
อุ้ยอร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยมากเลยอะ
เอออร่อย
บ้าไปแล้วอร่อยแบบบ้า
นี่เป็นแก้วน้ำแบบนี้
อร่อยแบบบ้าอะท่านผู้ชม
แกดูนี่ดิ
อุ้ยมีสตรอเบอรี่ด้วย
สตรอเบอรี่ ช็อกโกแลตอมอร์
ช็อกโกแลตอมอร์มันจะมีสตรอเบอรี่อยู่ข้างในเป็นสตรอเบอรี่แห้ง
เออ เออเป็นไงฟินไหมเข้ากันไหม
อืมกรอบสตรอเบอรี่แห้ง
ชิมหน่อย
มันตัดกับสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่มันจะ
อืม อืม
เปรี้ยวแล้วไอ้ตัวช็อกโกแลตเนี่ยเขาจะขมขมหวานหวาน
อืมอืมโอ้ combination ดีจริงๆอ่ะอืมแบบอมเปรี้ยวนิดนึงแล้วก็ตัดกับช็อกโกแลตเหมือนแบบ ultimate chocolate
อืม
ก็จะเป็นช็อกโกแลตช็อกโกแลตหน่อย
ยังไงคะอธิบายค่ะไอคิมไอคิมอย่าบอกฟิน
อืมมีความเข้มข้นของช็อกโกแลต
อืมอืม อ
อื
ื
ม
ม
ท่านผู้ชมไม่เข้าใจ
อืม
อืมเป็นอะไรกัน
อืม
อืม
เออ
Caramel macchiato นะคะ
รักว่ะ
อืมหอมมาก อืม
อ
อืมเดี๋ยวก็ลองพืรรณนาดิ
ม อืม
คืออะไรวะ
อืม ถือเลยวะคือ อันนี้ก็แบบเป็นคาราเมลแต่ว่า มันไม่ได้หวานเกินไป
มีมีความเค็มนิดนึง
เออปกติพวกป๊อปคอร์นคาราเมลมันจะออกหวานหวานจ๋าๆเลยแต่นี้คือแบบไม่หวานก็เอ้ยก็กินได้เรื่อยๆเพลินๆนะแล้วไอ้ตัวป๊อปคอร์นมันอะแบบเป็นชิ้นกลมๆแบบเคี้ยวแบบไม่แข็งอะดีจังเลยอะบานอฟฟี่
มันพอง อืม มันไงนัวไง
เออเป็นแก้ว
แสดงว่าแกไม่ชอบพวกช็อกโกแลตที่ติดขมใช่ไหม
ฉันไม่ค่อยชอบอุ้ยมีกล้วยอบแห้งด้วยนะไม่เลอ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 ะ
อ๋อ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ นะปักไปเลยใช่ไหม
อืมเอาละค่ะคุณผู้ชม <laughs> ก็จบไปแล้วนะคะกับการ unboxing จากของขวัญต่างๆที่แบรนด์เนี่ยส่งมาให้พวกเราได้ทดลองเล่นทดลองใช้กัน ซึ่งในตอนต่อไปเราต้องให้คุณอีคิมเลือกแล้วแหละว่า
มีนี่ด้วยนะปีที่แล้วอ่ะมีลูกเพจฉันก็ส่งของกินมาให้ด้วย
น่ารักจังเล
เออมีลูกเพจแต่ว่าแต่ว่าปีนี้อาจจะไม่ได้แบบมีใครรักฉันมากขึ้น
ย
อะไรแบบไม่ไม่ไม่มีส่งซึ่ง
อ๋อ
ซึ่งเราก็แจกรางวัลให้กับลูกเพจไปหลายคนแล้วนะส่งอะไรมาให้เดียนเดี๋ยวเดี๋ยวเดียนจะประกาศ
เออ เออ
ที่อยู่ไว้เลยว่าแกส่งของกินมาให้ฉันอีกอะไรอย่างเงี้ยตะกาตะกามมาก
เออ อากาศกามมาก
ก็ทุกๆเดือนนะคะพิมก็จะแจกของรางวัลให้กับสาวๆที่เข้ามาเยี่ยมในแฟนเพจ
อืม
อยู่บ่อยๆนะคะเพราะว่าเวลาทำ review เสร็จแล้วก็อยากให้สาวๆได้ใช้ของสวยๆงามๆเพราะฉะนั้นก็อยากให้มาเข้ามาติดตามกันนะคะในแฟนเพจข้างล่างนี้แล้วก็อันนี้ของ
อ่า
Style Shoni นะคะที่แวะเวียนมา channel ดิฉันเดี๋ยวหลังๆนี้ก็อาจจะเห็น channel เอ้ยเห็น Style Shoni แวะเข้ามาใน
เออ
channel ของดิฉันบ่อยๆเหมือนกันนะแต่ก็เดี๋ยวไปเยี่ยม
เออ
channel เธอบ้าง
ได้
เนาะเออสนุกสนานนะคะสำหรับคลิปนี้ก็โอเคเดี๋ยวโหวตกันว่าชอบอันไหนมากที่สุดนะคะก็มีในใจแล้วนะก็อันแรกเลยก็คือของ
สนุ ก อ้อ อืม ค่ะ
Maybelline นะคะที่เป็นลิปสติก
อื ม
ถาดใหญ่มากที่สุดเลยนะชอบแบบ
ใช่
ชอบการเขียนการ์ดของทีมงานมากนะคะน่ารักมากเลยนะมีการแบบ
เออ
อ้วนไปด้วยกันอะไรอย่างงี้นะคะแล้วก็แบบชวนผู้มาถ่ายคลิปอีกนะคะก็ดูแบบสนใจดูดูรู้จักกันจริงนะแล้วก็เอ่ออันต่อมาก็จะเป็นของนิเวียนะคะที่เป็นช่อใหญ่ๆที่มีตุ๊กตามาด้วยนี่ก็น่ารักดีนะคะมีการแบบว่า
อืม เออเขาใส่ใจเราเออ อืม อืม
จัดให้สวยงามรู้สึกเซอร์ไพรส์อยู่ตลอดเลยที่ที่นีเวียส่งของมาให้นะคะ
อ่า
ก็จริงๆมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราใช้เป็นประจำอยู่แล้วเราก็เลยชอบนะเอ่อ Passion Wheel เออ
อืม
Passion Wheel นี้ก็ใส่ใจมีการแบีบ
ด มาก
สกรีนชื่อ IKKIMPIM ก็เลยแบบ
เออ
ชอบมากนะคะ
product น่าใช้
ก็ สีสวยด้วยไงอืมสีสวยมากส่วนอีกอันนึงนะคะที่สี่ก็จะเป็นของซุปเปอร์มัมนะคะเพราะว่าเขาได้เอาป๊อปคอร์นมาเอาใจเดียน
สีสวยอืม อ่า
<laughs> และเดียนก็ชอบมากอืม
เอาของกินมาล่อ <laughs> เอาของกินมาล่อนะ
เดียนชอบมากเลยนะ
เออ อร่อย
อันนึงคืออะไรวะ
นี่ไงเป็ดน้อย
อ๋อแล้วก็อีกอันนึงนะคะก็คือเป็ดน้อยไม่ใช่เป็ดไก่
ไก่
เออน่ารักมากนะคะเหมือนรู้เลยว่าเออชอบไก่อะไรอย่างงี้นะจริงๆก็ชอบทุกอันแหละอย่าง
เออ
โฟร์ ยู ทู อย่างเงี้ยก็เอารูปพิมพ์มาใส่แบบว่าเออน่ารักอะแบบประทับใจก็ชอบหมดนะเพราะว่าทุกคนก็ดูใส่ใจ
ใช่ ใส่ใจ
มีการ happy
ของขวัญน่ารักทุกสำหรับวันนี้เนี่ยพวกเราก็ต้องขอไปก่อนแล้วดีกว่านะคะแล้วก็เจอกันใหม่ กับ IKKIMPIM ในคลิปหน้านะคะอาจจะมาจอยได้เรื่อยๆนะสวัสดีไปแล้วค่ะทุกคนไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ Happy New Year